สวัสดีครับพี่น้องประชาชน ผมชยันพงศบุตรประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ วันนี้ผมอยู่กับท่านณัฐพงศ์สิริชนะผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ซึ่งท่านจะได้มาพูดคุยและเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมในพิธีถวายดอกไม้จันทน์และพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ขอเรียนเชิญท่านครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครนายกที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับจังหวัดนครนายกนะครับเราก็ได้มีการจัดเตรียมจุดที่จะถวายดอกไม้จันทน์ไว้ทั้งหมดสี่จุดนะครับที่ของอำเภอเมืองรวมกับทางจังหวัดนครนายกนะครับที่บริเวณพระเมรุมาตรจำลองที่บริเวณศาลากลางจังหวัดนครนายกนะครับส่วนของอำเภอบ้านนานะครับที่บริเวณวัดช้างเป็นซุ้มขนาดใหญ่นะครับของอำเภอปากพลีที่วัดฝั่งคลองรวมทั้งที่อำเภอองครักษ์ก็ที่วัดประสิทธิเวชทั้งสี่จุดเนี่ยนะครับได้ดำเนินการในการก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองแล้วและซุ้มขนาดใหญ่ไว้เสร็จเรียบร้อยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับรวมทั้งได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการที่จอดรถที่จะรองรับพี่น้องประชาชนมานะครับแล้วก็สำหรับในเรื่องของพระจิตกาธานเนี่ยก็ได้มีการก่อสร้างเกือบแล้วเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการเตรียมการอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนนะครับจิตอาสาเฉพาะกิจร่วมกับทางภาคราชการนะครับก็จะร่วมกันในการอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนตั้งแต่บริเวณที่เป็นจุดจอดรถนะครับเราก็จะมีการจัดรถรับส่งฟรีนะครับมายังบริเวณที่เป็นพระเมรุมาตรจำลองรวมทั้งที่ซุ้มขนาดใหญ่ของแต่ละอำเภอนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนซึ่งเราคาดการไว้ว่าจะมีพี่น้องไม่น้อยกว่าประมาณ หนึ่งแสน กว่าๆนะครับ หนึ่งแสน ประมาณเกือบ หนึ่งแสนห้าคน แสนห้าหมื่นคนนะครับประมาณร้อยละหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพี่น้องประชาชนนะครับจะมาร่วมกันถวายดอกไม้จันทน์นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการอำนวยความสะดวกได้มีการเตรียมซักซ้อมเจ้าหน้าที่ในการที่จะอำนวยการให้การถวายดอกไม้จันทน์ของท่านพี่น้องประชาชนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสำหรับคนชราและผู้พิการนะครับก็ได้มีการจัดเตรียมช่องทางพิเศษไว้เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนที่ชราและผู้พิการไว้เป็นกรณีพิเศษด้วยครับสิ่งที่จะขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนก็คือว่าก็ขอให้ทยอยกันมาเราจะมีพิธีการวางดอกไม้จันทน์เริ่มตั้งแต่ ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับหรือ เก้านาฬิกานะครับเป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะไปหยุดในเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เนื่องจากว่าจะมีพิธีสงฆ์ที่ทางจังหวัดจะต้องดำเนินการจนกระทั่งเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะรอทำพิธีการพร้อมกับที่ทางกรุงเทพมหานครนะครับแล้วเราก็จะเริ่มวางดอกไม้จันทน์ได้ครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับจนเสร็จสิ้นทั้งหมดเนี่ยจะต้องดำเนินการให้เสร็จภายใน ตี ศูนย์ห้าจุดสามศูนย์ นนะครับสำหรับ ในเรื่องของการเผา ดอกไม้จันทน์นะครับนะครับก็จะมีในพระจิตกาธานที่จิตกาธานเนี่ยก็ได้เตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเริ่มดำเนินการหลังเวลาประมาณ ยี่สิบสอง หลังจากที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์นะครับได้ดำเนินการได้ได้ทรงเผาดอกไม้จันทน์แล้วนะครับเราก็จะจังหวัดก็จะเริ่มดำเนินการต่อจากนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างก็จะดำเนินการให้เสร็จภายในเวลา ศูนย์ห้าจุดสามศูนย์ นนะครับซึ่งก็คาดหมายไว้ว่าเราจะสามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จ ตามกำหนดเวลาที่กำหนดไว้นะครับด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดนครนายกทุกท่านนะครับสามารถที่จะมาดำเนินการวางดอกไม้จันทน์เพื่อน้อมส่ง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่เป็นที่รักยิ่งของพี่น้องชาวนครนายกพระองค์ท่านจะได้เสด็จมาทรงงานที่นครนายกถึงสิบสี่ครั้งนะครับก็ขอความขอความขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับสามารถไปได้ที่ทั้งที่ศาลากลางจังหวัดรวมทั้งที่วัด ทุกทั้งสามแห่งของทุกอำเภอนะครับทั้งสามอำเภอครับ
ครับและนั่นคือ ข้อห่วงใยและก็การเชิญชวนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกท่านณัฐพงศ์สิริชนะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลยนะครับทั้งสี่แห่งนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดณัฐพงศ์สิริชนะไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ